เนี่ยค่ะเมื่อเช้าปู้ซื้อขนมจีนมา25บาทนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะก็พอดีกลับมาถึงบ้านนะคะก็เอางี้ละกันเดี๋ยวทำเป็นแกงไตปลากะทิดีกว่านะ เพราะตอนแรกคิดว่าจะมากินกับน้ำปลาร้าธรรมดานะคะขนมจีนก็เดี๋ยวเปลี่ยนใจละ เดี๋ยวจะลองทำเป็นตัวแกงไตปลากะทิสดนะคะ เริ่มต้นด้วยนำน้ำใส่หม้อตั้งไฟแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะอันนี้เพื่อดับกลิ่นคาวของตัว ไตปลานะ ไตปลานะคะปู้จะใช้เป็นเนี่ยค่ะเป็นพุงปลาช่อนไตปลาปลาช่อนแบบนี้นะคะอันนี้เพื่อนพี่สาวซื้อมาให้นะคะจากสงขลา เนี่ยพอน้ำเดือดนะคะก็จะใส่ตัวไตปลาลงไปละลายเลยค่ะ ความเข้มข้นนี่ก็แล้วแต่เราชอบ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบนึงก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเขียนว่าเป็นพริกแกงสำหรับ พริกแกงกะทิอะค่ะเอาไว้แกงกะทิ ปริมาณความเข้มข้นก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปจ้า ชิมรสดูนะคะ จริงๆจะใส่เป็นเนื้อปลาหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะพอดีปู้มีปลาทูแกะอยู่ ประมาณสัก80กรัมนะคะเดี๋ยวใส่ลงไปด้วย เนื้อปลาก็แล้วแต่เราชอบค่ะเป็นปลาซาบะย่างก็ได้ ง่ายๆถูกๆนะคะ ชิมดูนะคะความเค็มเค็มมากเค็มน้อยขึ้นอยู่กับไตปลาที่เรามีนะก็ต้องทำไปชิมไปค่ะตัดรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงค่ะ แล้วก็จะใส่พริกโดดนะคะจริงๆบางคนจะใส่พริกโดดตอนสุดท้ายแต่ปู้อยากให้ตัวพริกนะคะเนื้อพริกเขามีความนิ่มๆนิดนึงนะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ชิมรสชาติดูนิดนึง นี่นะคะน่ากินไหมนี่ตักให้ดูนะคะโอ้โห ราดขนมจีนนะคะสุดยอดเลยค่ะ จริงๆ ถ้าเผื่อให้สวยงามนะก็เอาพวกสมุนไพรนะคะ ตักทิ้งนะคะ แต่ว่านี่ปู้ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะ ก็เลยไม่ได้ตักทิ้งนะคะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามแล้วก็ความสะดวกในการตักราดนะคะ ก็ควรจะเอาพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ตอนที่ต้มรวมกับ ไตปลานะ ก็กรองเอาแต่น้ำมาใช้นะคะ หรือว่าหยิบนะคะ หยิบเอาพวกสมุนไพรทิ้งไปค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ